สวัสดีค่ะ เดือดระอุรอบใหม่ปู มัณฑนาฟาดแรงทนายคู่กรณี ปูเสื่อติดตามกันยาวๆเลยจ้า เพราะล่าสุดนักแสดงสาวปู มัณฑนาหิมะทองคำออกมาโพสต์ข้อความอีกครั้งฟาดทนายคู่กรณีโดยระบุว่า หน้าที่ของคุณคือเป็นทนายไม่ใช่มาด่าปูแทนลูกความฝากถึงทนายคู่กรณีณปัจจุบัน พวกคุณทำเกินหน้าที่ไปมาก คุณรับหน้าที่ว่าความให้คู่กรณีปูในฐานะทนาย แต่กลับไลฟ์สดด่าปูเสียหายๆทุกวัน ทำไปเพื่ออะไรคะ ไม่รู้สึกแปลกตัวเองหรอคะ สำหรับคนที่รู้กฎหมายทุกอย่าง กลับด่าคนอื่นที่ไม่เคยทำอะไรให้คุณเลย ได้อย่างหน้าตาเฉย เหมือนเป็นศัตรูกันจรรยาบรรณของนักกฎหมายหายไปไหนหมดคะ พูดจาหยาบคาย เรียกปูมึงกู ด่าคนอื่นโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายขาดวุฒิภาวะมากๆค่ะ ถ้าไม่ให้เกียรติตัวเองก็ให้เกียรติคำว่าทนายหรือนักกฎหมายหน่อยเถอะค่ะ ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวยังได้โพสต์ถึงคู่กรณี พร้อมปักหมุดวันที่ 22 ตุลาคม 67 เจอกันที่ศาลแขวงพระนครใต้โดยเรื่องนี้จะไม่มีการไกล่เกลี่ยใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ